สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้ อ้าวเอาพี่น้องจ๋ามึงฉากหลังหันมันทางข้างหลังมันจะมีแสงนะพี่น้องมันก็เลยจ้าเออ
มันจ้าโพด <laughs>
แสงมันตกทางพุ่นนะคะหมองนี้มันก็ครึ้มตะเว้นมันตกแล้วนะพี่น้องนะนั่นแหละแต่ว่าภาพออกอะน่าจะคมชัดอยู่เนาะค่ะมื้อนี้นี่ล่ะพาพี่น้องมากินอันนี้เด้อค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องจ๋านี่พร้อมส่งแล้วนะคะกินอ่าทะเลซีฟู้ดแล้วก็มีพวกหมูกรอบมีแคบหมูมีหมูยอเด้อค่ะเด้อผักเครื่องเคียงกะ basic basic จ้ะมาจ้ะมากินนำกันแซ่บๆเด้อค่ะเด้อนี่พี่น้องจ๋าน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะสองร้อยมิลลิลิตรเด้อพี่น้องเด้ออ่าแปดสิบเก้าบาทนะคะไม่รวมค่าจัดส่งเด้อรวมค่าจัดส่งก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะพี่น้องจ๋าเออนั่นแหละรวมส่งแล้ว
ขวดละร้อย
เมืองละจะเท่เมืองอันนี้ป้ากินเลยก็ได้
กินเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องอ่ะ เข้มข้น อืม โอ้โห เนี่ย หอม อืมแต่แซ่บ เราจะเอาอันนี้ไหม
อันนี้ก็แซ่บ
แล้วก็กระเทียมโทนนะคะ เมืองพี่น้อง หน่วยงามงามไงไงค่ะ กระปุกใหญ่นะคะขนาดแปดร้อยห้าสิบกรัมด้วยพี่น้องดองเข้าเนื้อพร้อมกินนะคะหวานพอดีไม่หวานเลี่ยนเด้อค่ะอ่ากลิ่นหอมไม่ฉุนนะคะ กระปุกละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่งเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็กระปุกเล็กนะคะ ขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมด้วยพี่น้องราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทแล้วก็เนื้อล้วนตัวนี้มาแรงนะคะพี่น้องอาซื้อกระปุกใหญ่กระปุกน้อยไปไม่ต้องเอาน้ำแล้วกระปุกทิ้งนะคะเทเนื้อล้วนใส่นะคะแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นเด้ออันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมห้าสิบบาทเด้อพี่น้องบ่รวมค่าจัดส่ง ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมานะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดทำให้แล้วนะคะพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจก็ ทักมาเด้อค่ะเด้อ ตรวจอุ้ย
อุ้ย
หามเลยเอากินไว้ที่นี่
ขายดิบขายดี
อืม อือหือ บักองุ่น
อาหารทะเลนี้มันเข้ากันดีนะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ที่สุดแล้ว
อืม
อืม อือหือ เอาไปปุ๊บ เก็บไว้เข้าตู้เย็นเลยนะคะ ในสามเดือนได้ปลองในตู้เย็น ในช่องฟรีซแข็งได้หนึ่งปีนะคะ เทแล้ว พี่น้องบีบบักนาวใส่ เพิ่มรสชาติเข้าไปอีกด้วยค่ะสนั่นกับเป๊ะแล้ว อืม อือหือ มันเข้ากันเนาะ
ได้
เขาว่าอันนี้มันมันหยาบหนวดหมึกอันนี้ แต่ว่ามันสวยไงป๊า
อืม แล้วมันหยาบ
เอาไปผัดกะเพราหอยแซ่บ หมูยออร่อยไหม
อร่อย
หมูทอดเอาอะ ทอดไปหลายชั่วโมงแล้วนะ
เออก็ยังกินได้อยู่
อืม เวลาเฮ็ดยำกินนะป๊านะเวลาทำยำกินนะคะ เทอ่ะน้ำจิ้ม ซีฟู้ดที่หลายเห็ดอ่ะ ใส่นะคะแล้วก็บีบมะนาว เปียงหนึ่งพอดีเลยค่ะ
ยำอร่อย
อ๋อที่ให้บีบเพราะว่ามันจะได้เหมือนแบบ จี๊ดขึ้นอีกเลยหนึ่งระดับนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบจี๊ดก็ไม่ต้องบีบใส่นะฮะ ใช่ปะ อืม หนูว่าไม่หยาบนะ ลองกัดดูใหม่
ก็กินสองอ้อเหมือนเดิม
รอบนี้ไงรอบที่สามอ่ะ ลองดูสิล่ะ
สีมันสวยดีเนาะ
อืม หยาบปะ
คือเก่า
อืมว่ะ อืม มื่อนี้อ้าวอ้าว อ้าวเฮ็ดออกพี่น้อง อันนี้แคบหมู อันนี้หมูกรอบนี่กำลังกินเลยนี่อันนี้หมูกรอบ
อืม มันจีร่วง
อืม อืม แต่หมูกรอบยิ่งอร่อย
ใช่ พวกกินเหล้ากินเบียร์ก็อย่างเนี้ยชอบเลย
อืม เข้มข้นมาก
ได้อย่างนี้สักถาดหนึ่งรับรอง โอ้ย ลังหนึ่งก็หมด <laughs>
อืม เผ็ดพอดีพี่น้องเผ็ดแซ่บๆ อืมอืม
ซีฟู้ดไม่รสจัดมันก็บ่แซ่บ
โอ้แกะให้ดู
โอ้ มันอีหยังวะ
อือหือ
โอ้น้ำจิ้มแม่งจะคว่ำ
เหมือนจะแกะยากตรงไหนเลย ฮะเอาไปเห็นเหรอ อืมแมงวันไหม
อืม
ไม่ละ
คู่เกิน
มองหัวมันนี่แสบ อืม มันแห้ง เอาไปคลุกใส่ข้าวกินเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมพี่น้องแซ่บแซ่บมื้อขึ้น ถ้านางกินกับอันไทยมิวสิก กินกับต้มจืดอันขึ้นมาซี่โครงหมูไหมพี่น้อง นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม กุ้งตะไคร้ ตัวใหญ่สุดในแมคโคร อ่ะเอาไป หนูย่างเอานะเนี่ย ย่างเตาถ่านเลยนะ อืม
รสชาติดีเวอร์
อืม
หอมอร่อย มากินข้าวนะมากินข้าวนะเย็นแล้วเย็นแล้ว เย็นแล้วก็มากินข้าว
อืม หัวมันอร่อยอ่ะ มันมีมันกุ้งเนาะ อืม อืม แบบ ไป อืม ก็บอกไงอืม หนามึนแท้ อ๋อ
โอ้ยมาจากไหนวะ
ร้อยร้อย
โอ้ มันนี่ร่อยจริง ตามปาน นี่จิ้มแป๊บเดียวหมดหมดหมดไปกึ่งถ้วยเลย
เนาะ อืม ร้อย แคบหมูนี่ซื้อเอาน้ำปีสิทธิ์เด้พี่น้อง เฮ็ดแซ่บๆกรอบเฮ็ดไหม
อืม
คุณแม่เราขายอยู่นั่นล่ะ
ทำดีมาก
ผู้ใดสนใจแคบหมูบอกเลยพี่น้อง คุณแม่เพิ่นขายอยู่จ้ะ เฮ็ดเฮ็ดไหมต่อมื้อ
ทำอร่อยมาก
อืม กรอบบ่หืน หลาเฮ็ดหลาบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องผู้ใดซื้อบอก เดี๋ยวสิเอาเบอร์ติดต่อให้ดอก กรอบนัวเนาะ
อืม นางปรุงมาแล้วอ่ะอร่อยเลย
อืม อืมยังมีอยู่นะ
อืมเอาไป
อืม
ก็อยากกินอันนี้อ่ะ
เอา อุตส่าห์ว่าสิแกะให้
อันนี้สั่งไว้
อืมอร่อย ไม่ไม่มากกี่การที่ได้กินนะ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเป็นแบบเราอะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องทอดไข่นะป้านะ
อืม
หมูยอทอดอย่างเงี้ยหรือเอามาอบพี่น้อง แล้วก็เอาตักข้าวมาฮ้อนๆตักน้ำจิ้มซีฟู้ดคลุกๆกับข้าวแม่พี่น้องจ้าแล้วก็เนี่ยเครื่องมื้อเนี่ยกินแซ่บพี่น้องมื้อคืนล่ะกลับไปมิสิก็กินจังซี่ล่ะ หิวข้าว ก็แซ่บก็เจริญอาหารพี่น้องหมดไปคนละถ้วยเนาะ อืม มันเข้มข้นบ่ต้องต้วยแห้งเลยพี่น้อง
ไฟแรงก็สะดุ้งไง
อืม หลายเฮ็ดออกสามรสนะคะ เค็ม หวานเปรี้ยวเนาะนั่นล่ะ เค็มนำหน่อยนึงเพราะว่า เวลาเราเอาไปคลุกกับพวกเป็นยำนะพี่น้องทำยำหรือทำซีฟู้ดปลาร้าจังซี่นะพี่น้อง มันต้องเค็มนำก่อนนิดนึงเพราะพี่น้องคลุกใส่พวกเครื่องเสร็จบีบบักนาวใส่ เปียงหนึ่งพี่น้องพอดีเป๊ะเลยจ้ะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวพี่น้องบ่ต้องบีบใส่เด้อค่ะ อืม บีบมะนาวใส่เปียงหนึ่งโอ้ยกินนี่หอมตลบขึ้นพูด แซ่บคัก กุ้งกับแคบหมูหมดก่อนนะจ๊ะ อืม นี่ไงปั๊บไอ้ฉันทนเอาไว้ตรงเนี้ย นี่แคบหมูนี่อันนั้นมันใช่อันนี้หมูมันไม่มีหนังค่อยนึกว่ามีหนังก็เห็นในตู้
เห็นแต่ละอันแล้วโอ้ยชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้น
อืม
เราไปจิ้มกับซีฟู้ดอะ น้ำซีฟู้ดมันดูดเข้าไปเลยอร่อย
อร่อย ของมันๆนี่เขาค่ะกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เนี่ย โอ้มันตัดกันก็ดีเลย
เอาจริงเป็นไง
อืม
เป็นไงเอาจริง
อร่อย กลมกล่อม
เค็มโดดไหม
มา
เปรี้ยวโดดไหม
ไป
หวานมากไหม
ตามรสเลยพอดีเลย
ลองบ้างพี่น้อง
อืม
อืม ผลกินขอลูก อืม อ่า อร่อย
เหมือนเราเราเรากินลูกชิ้นทอดเลย <laughs> เมื่อไหร่กินลูกชิ้นทอด
อืม มันก็แซ่บอยู่แหละพี่น้อง
ไอ้ที่ลิซ่าลิซ่า
อืม
ลิซ่าไปกินบุรีรัมย์อะ
อืม
ลูกชิ้นยืนกินอะ
ยังไงอ่ะ
ก็ไม่มีที่นั่งไงก็รถรถเข็นก็ทอดก็ยืนกินจิ้มทอดเสร็จก็จิ้มแล้วก็กินตรงนั้นเลย
อ๋อเหรอเคยได้ยินอยู่แต่ไม่รู้คืออะไร
อืม อร่อย
อืมอืมอืม
เพราะว่า มันเพิ่งออกจากกระทะร้อนๆแล้ว มันกำลังบวมอย่างเงี้ยพอจุ่มในน้ำจิ้มปุ๊บมันก็จะดูดเข้าไปเลย
อืมอืมใช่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 
อร่อยเลย
เพิ่นสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยประเทศไทยข้างเนาะ อุ้ยห่า อืม แซ่บ คลิปนี้ยำโดนเป็นพิเศษพี่น้อง
มีแต่ของเคี้ยวๆนะวันเนี้ย
อืม อืมปัดใส่กัน
อ๋อพอละ เต็มที่
อืม นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๊ะ แนะนำนะคะหลายคนสอบถามเรื่องน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องอีหลากะเฮ็ดให้พี่น้องเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อ อ่าหนึ่งขวดเนี่ย ขนาดสองร้อยกรัมนะคะพี่น้องจ๋าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อค่ะน้ำมะนาวสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่น้องจ๋าเนี่ยน้ำปลา น้ำปลาเกรดดีเด้อพี่น้องเด้อ หอมอร่อยไม่เหม็นไม่ฉุนนะคะพี่น้องจ๋าอ่าสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้รับแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานถึงสามเดือนนะคะช่องฟิตได้นานถึงหนึ่งปีเลยนะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องถ้าผู้ใดอยากจะเอาไปใส่ย่ำนะคะหรือหรืออยากให้มันแบบว่า กลิ่นมันครุขึ้นอีกนะพี่น้องสิอธิบายวางเดี๋ยวล่ะ พี่น้องเออหอมหอมจากที่หอมอยู่แล้วให้มันปีดขึ้นบีเลยพี่น้อง
หอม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 
เทใส่แล้วก็คนๆทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเฮ็ดยำมันเนาะเทน้ำจิ้มใส่แล้วก็คนๆทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็เอาบักหน้ามาเปียงหนึ่งพี่น้องบีบคนปุ๊บพี่น้องคนเข้ากันพี่น้องสิน้ำลายแตกชั่วออกเลยจ้ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนกันนะคะเวลากินแกงแบบนี้นะคะเท เหลือก็เก็บไว้ในตู้เย็นกินได้เหมือนเดิมนะคะพี่น้องมันเข้มข้นเด้อค่ะมันออกสามรสเด้อพี่น้องเด้อเค็มเปรี้ยวหวานนะคะแซ่บกลมกล่อมเด้อค่ะสำหรับใครที่มองว่ารสมันเข้มไปมันเค็มนำไปกับบีบบักนาวใส่นะคะแล้วแต่คนชอบเด้ออันนี้คือมันสูตรตั้งต้นที่หลายเฮ็ดมาเด้อค่ะพี่น้องใครอยากชิมก็ จัดซื้อมาเลยค่ะหนึ่งขวดนะคะสองร้อย มิลลิลิตร นะคะในราคาแปดสิบเก้าบาทไม่รวมค่าจัดส่งรวมส่งแล้วก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเด้อค่ะเด้อแล้วก็กระเทียมโทนนะคะ วันจันทร์นี้จะเข้าเพิ่มนะคะพี่น้องใช่ไหมป้าวันจันทร์นี้จะเข้าเพิ่มด้วยพี่น้องอันนี้เหลือเหลือบ่หลายกระปุกเด้อค่ะกระปุกใหญ่แปดร้อยห้าสิบกรัมราคากระปุกละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่งย้ำว่าไม่รวมค่าจัดส่งนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าอีหลาให้ราคาส่งตั้งแต่กระปุกแรกเลยเด้อพี่น้องเด้อถ้าเกิดซื้อมาส่งฟรีกะเขาหูดากตายเลยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็กระปุกเล็กนะคะ
ใช่
ขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะพี่น้องจ๋าราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเด้อพี่น้องเมืองหน่วยมันใหญ่เด้อค่ะ หน่วยกระเทียมโทนอ่ะมันใหญ่แล้วก็แบบ เนื้อล้วนแบบเนื้อล้วนนี่ขายดีมากนะคะพี่น้องจ๋า ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะใครที่สั่งไปแล้วไม่ว่าจะเป็นกระปุกใหญ่หรือกระปุกเล็กนะคะอย่าเอากระปุกแล้วก็น้ำมันทิ้งนะคะเก็บไว้ในตู้เย็นซื้อแบบเนื้อล้วนไปนะคะพี่น้องจ๋าฉีกแล้วเทใส่ในกระปุกเหมือนเดิมไว้เก็บไว้ในตู้เย็นกินได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันดองโอ่งเดียวกันนะคะพี่น้องแต่ละล็อตเนี่ยดองดองโอ่งเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาเด้อพี่น้องเด้อหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะแคปรูปภาพไว้พี่น้องแคปไว้ว่าจะเอาอะไรนะคะแล้วก็แจ้งมาเด้อค่ะเด้ออีหลากับพระเอกมิวสิกจะทยอยตอบเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้อีหลาพากินไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า